วันนี้กลับมาพบกับใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใบบัวในช่องของรถยนต์มือสองคัดเกรดกับเซลใบบัวค่ะ วันนี้นะคะได้รถสวยๆนะคะคันนี้ได้เป็นตระกูล Toyota นะคะ เป็นรุ่น Vios มานะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่มีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะ สาวก Vios ห้ามพลาดเลย คันนี้นะคะได้เป็น TOYOTA VIOS 1.5J นะคะ ปี 2017 ค่ะลูกค้าค่ะได้เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเพชรยนต์นำมาจัดจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ราคา 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าค่ะผ่อนเริ่มต้นนะคะลดประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ กรณีลูกค้านะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะจัดได้เต็มเลยจัดยอดได้สูงสุดเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่มีประวัติเครดิตติดแบล็คลิสต์ติดแท็กซิ่งก็สามารถออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับค่ะลูกค้าค่ะเพียงมีเอกสารและเงื่อนไขตามที่ไฟแนนซ์กำหนดเท่านั้นเองนะคะคันนี้ออกได้จริงทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าค่ะอยากมีรถใช้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาใบบัวก่อนได้เลย เข้ามาพูดคุยรายละเอียดสเปคของลูกค้ากันก่อนนะคะ ถ้าเกิดถูกใจชอบคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเพราะรถเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยมาเร็วไปเร็วเข้ามาใหม่1คันเนี่ยบอกเลยว่าจอดแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าตัดสินใจนานเนี่ยรถไปก่อนอย่างแน่นอน เพราะว่าเรามีพนักงานขายนะคะมากกว่า 26 ท่านเลย แล้วเรามีการพูดคุยกับลูกค้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวใบบัวพาชมในส่วนของรายละเอียดทางภายนอกและภายในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ด้านนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นโฉม minor change แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีในส่วนของโลโก้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะอันนี้นะคะทะเบียนได้เป็น6กไก่ดเด็ก2576เลยนะคะ ลูกค้าชื่นชอบคันนี้นะคะแคปหน้าจอเท่านั้นนะคะทักไลน์มาหาบัวได้เลยนะคะเบอร์ 0902469680 ที่ทิ้งไว้ให้นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ยินดีให้บริการทุกช่องทางนะคะ ในส่วนของไฟนะคะคันนี้ได้เป็นไฟโคมเดิมๆเลยนะเป็นโคมไฟแท้เดิมเลยนะคะ ยังมีส่วนของตัวหนังสือ Vios อยู่ในโคมแบบนี้นะคะ เขาถูกออกแบบตกแต่งดีไซน์มาสวยงามมากนะคันนี้ได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะไส้แบบฮาโลเจน built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้แล้วในโคมนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าโคมเดิมไม่มีรอยแตกลายงารอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะนะให้ดูกันชัดทุกซอกทุกมุมเลย สีที่เห็นเนี่ยเป็นสีเดิมๆเลยสีตรงตามในเล่มนะคะ ไม่มีกลับสีอย่างแน่นอน แล้วรถที่เราเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดแต่งตัวถังกอเลขไมล์แต่อย่างใดนะคะ เป็นรถใช้งานมือเดียวออกห้างนะคะ หากพบเจอประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดแต่งตัวถังกอเลขไมล์นะคะ ขับเข้ามาคืนได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ ยินดีคืนเงินให้ด้วยทุกบาททุกสตางค์นะคะนะบอกเลยว่ารถออกห้างสามารถเช็คประวัติเข้าศูนย์บริการ maintenance ตั้งแต่ 1,000 กิโลเมตรแรกเลยนะคะคันนี้ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะและในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายมือที่พี่บัวกำลังจะพาไปชมเนี่ยให้ดูในส่วนของโคมไฟทั้งสองข้างเลยนะโคมเดิมๆรอยแตกรอยร้าวไม่มีเลยนะลูกค้าค่ะโคมเดิมๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กแอลลอย4รูแบบนี้นะคะแม็กไม่มีซ่อมไม่มีทำนะคะลูกค้าขาแม็กเดิมๆเลยนะคะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone ปี 2020 นะคะสัปดาห์ที่ 31 นะคะซีรีส์ยางที่ได้มาจะเป็น 185 นะคะทับ60 R15 นะคะลูกค้าขานะเป็นยางขอบ 15 นั่นเองยางใช้งานได้อีกยาวๆนะคะในส่วนของซุ้มล้อด้านในนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะตัวซีลต่างๆนะตัวโช้คเดิมตัวเชื่อมต่อตัวถังตัวสีตัวเมคอาร์ตนะคะน็อตต่างๆนะไม่มีขยับอย่างแน่นอนให้ดูโครงสร้างด้านในว่าเดิมทั้งคันนะคะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยนะคะในส่วนของกระจกด้านข้าง กระจกด้านข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างเลยนะคะคันนี้สวยๆกันเลยทีเดียวตัวฟิล์มเนี่ยยังติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นกระจกบานเดิมด้วยนะคะให้ดูในส่วนของโลโก้เดิมๆจากโตโยต้ายังอยู่ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยให้ดูทุกจุดของตัวกระจกเลยนะคะลูกค้านะกระจกบานเดิมทั้งคันนะลูกค้าและติดฟิล์มให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะลูกค้าเพราะรถที่เราเนี่ยออกแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะลูกค้าขาไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะในส่วนของด้านต่อมามาดูมือเปิดประตูมือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะทั้งสีบานเลยสีบรอนเงินนะคะนะมาดูกันบ้างนะคะอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ดูได้เลยยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะยังมีร่องรอยรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะแต่เราเก็บให้แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ มาชมด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังนะด้านหลังนะคะโคมไฟเนี่ยเขาถูกออกแบบเป็นไฟแบบ LED มาให้เรียบร้อยแล้วและในโคมเนี่ยเป็นโคมเดิมใส่กริกนะบอกเลยไม่มีรอยร้าวรอยแตกลายงาถูกเล่นมาด้วยส่วนของแถบโครเมียมเล็กๆแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยคิ้วด้านท้ายเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะและตรงกันชนด้านท้ายเนี่ยเขายังมีในส่วนของไฟทับทิมให้2ดวงพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก2จุดนะการกะระยะการถอยหลังเนี่ยบอกเลยว่าแม่นยำและปลอดภัยหายห่วงสำหรับมือใหม่หัดขับเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะลูกค้าขา ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าเวลาถอยหลังมันเนี่ยถ้าเกิดระยะที่แบบมันใกล้ชนแล้วอ่ะสิ่งกีดขวางมันจะร้องดังติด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 เลยนะคะลูกค้านะคะในส่วนของโลโก้ Toyota ตัวอักษร Vios นะคะอยู่กันให้ครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีตัวไหนหลุดหายไปไหนเลยให้ดูโคมทั้งสองข้างนะคะรายละเอียดให้ดูรอบคันกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะเพราะกรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาชมรถคันจริงนะคะก็ได้เห็นทุกซอกทุกมุมของรถไปเลยนะคะว่ารถที่เราเนี่ยสภาพสวยงามพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะอย่างที่ไปบอกกระจกในบานเดิมให้ดูทั้งสองข้างสองฝั่งเลยนะคะกระจกบานเดิมทั้งสองฝั่งแล้วติดฟิล์มให้แล้วนะคะระดับความสว่างของฟิล์มเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ร้อนอย่างแน่นอนในการใช้งานของตอนกลางวันนะแล้วตอนกลางคืนก็ไม่มืดจนเกินไปเพราะว่าข้างในเนี่ยเรามองออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะสว่างนะคะ นะคะให้ดูโครงสร้างรอบคันกันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่ารถโครงสร้างเดิมสีเดิมนะคะสีที่เห็นก็ตรงตามในเล่มอย่างแน่นอนนะคะรถที่เรามีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าออกรถที่เพชรยนต์ไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาชมรถคันจริงมาเจอใบบัวได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ใบบัวอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่ซอยเสรีไทย68แยก1นะคะ นะเข้ามาเจอได้เลยมาไม่ถูกก็กินกลางมาเดี๋ยวส่ง location ให้นะคะหรือว่าที่ท่านใดเข้ามานะคะผ่านแวะมาแถวมีนบุรีตรงนี้นะคะแล้วเจอสาขา2ของเรานะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยอยู่ติดกับซอยเสรีไทย95อันนั้นเป็นสาขา2ของเรานะคะเข้าไปแวะชมดูได้แล้วติดต่อกินกลางหาใบบัวสอบถามหาใบบัวได้เลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าเป็นสาขาเดียวกันนะเดี๋ยวใบบัวพาชมต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ห้องโดยสารด้านในแล้วก็ห้องเครื่องยนต์นะคะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องโดยสารด้านในนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างขวางมากนะสำหรับ Vios คันนี้นะใบบัวบอกเลยว่ามันจะแบบว่าใส่ของได้อย่างเพียงพออย่างแน่นอนแล้วดูพรมปูพื้นนะคะพรมไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยนะลูกค้าขาพรมเดิมๆเลยนะคะลูกค้านะแล้วภายในเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นอ่ำกลิ่น เหม็นชื้นอะไรอย่างแน่นอนลูกค้าบอกเลยเรามีการทำความสะอาดดูแลให้อย่างดีนะคะในส่วนของโครงสร้างต่างๆรอยเมคอาร์ตนะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยให้ดูกันทั้งสองข้างนะคะเป็นเครื่องการันตีอีกอย่างหนึ่งว่ารถเราไม่มีการชนท้ายโดนจุบท้ายมาอย่างแน่นอนให้ดูต่อในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายน็อตเดิมๆนะคะน็อตไม่มีพ่นไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนไม่มีขยับนะคะไม่มีพ่นสีตามหัวน็อตอย่างแน่นอนให้ดูกันชัดๆทั้งสองข้างการันตีถึงรอยรูเมคอาร์ตกลมกริกทุกรูนะคะแล้วในส่วนของตัวซีลนะคะเป็นซีลเดิมๆเลยจิกไปยังเจอรอยเล็บแบบนี้นะถ้ารถที่มีการทำสีมาแล้วนะลูกค้าถ้าตัวซีลเนี่ยมันไปโดนพวกแลกเกอร์โดนสีเนี่ยบอกเลยว่ามันจะแบบแข็งตัวนะคะแล้วมันจะไม่สามารถกดลงไปแล้วเจอรอยเล็บแบบนี้อย่างแน่นอนแต่อันนี้ใบบัวจิกกันให้เห็นชัดๆเลยว่ารอยเล็บยังขึ้นชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้นะและในส่วนของพวกซีลตัวยางต่างๆซีลขอบกระจกซีลขอบประตูต่างๆเลยนะคะไม่มีเสื่อมสภาพนะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะเป็นแบบสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะไปกันเรื่อยๆเลยในส่วนของด้านในห้องโดยสาร เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะในส่วนของกระจกด้านท้ายเนี่ยเขามีระบบไร้ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แล้วเป็นกระจกบานเดิมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าครบๆกันเลยทีเดียวแล้วมาพร้อมกับเสาอากาศแบบสั้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะซื้อรถกับใบบัวนะบอกเลยว่าเดี๋ยวแถมฟรีในส่วนของค่าบริการฉุกเฉินให้ด้วยอีก1ปีมูลค่า 5,000 บาทเดี๋ยวแถมฟรีไปเลยอันนี้แถมให้ดียังไงในกรณีที่ลูกค้านะคะ ขับรถไปนะคะ น้ำมันหมดนะคะรถล็อกนะคะสตาร์ทไม่ติดนะมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอยู่เนี่ยสามารถติดต่อหาเขาได้เลยเขากริ๊งกรางหาลูกค้านะคะ เขา standby โทรหาลูกค้า 24 ชั่วโมงนะเขาไป standby รอลูกค้าได้เลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะครอบคลุม 77 จังหวัดเลยนะคะอันนี้คุ้มสุดๆเลยนะลูกค้าถ้าได้ไปเนาะ เดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของด้านในห้องโดยสารนะคะด้านในห้องโดยสารบอกเลยว่า ด้านข้างเนี่ยตรงแผงประตูของคนขับเนี่ยถูกควบคุมในส่วนของระบบ central lock แล้วก็ปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะทั้ง 4 บานออโต้ด้านฝั่งคนขับนะคะมือเปิดได้เป็นสีดำตรงสีดำสีเดียวกับตัวแผงประตูนะปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้านในนะคะกันลื่นกันถลายนะคะพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านแบบนี้นะบอกเลยว่าพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะไม่มีซ่อมไม่มีทำอย่างแน่นอนนะคะและส่วนของ control ด้านหน้าก็เดิมๆไม่มีรอยหลุดลอกนะคะไม่มีสีถลอกลอกล่อนแต่อย่างใดนะคะตัววิทยุนะคะเล่นได้ทั้ง CD DVD FM AUX นะคะเล่นได้หมดเลยเรามีช่องเสียบให้ครบครันนะคะตลอดการเดินทางนะคะบอกเลยว่าขับไปฟังเพลงเพราะๆไปนะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายตลอดการเดินทางระบบแอร์นะคะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะปรับระดับได้4ระดับเลยนะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได CVT นะคะคันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องยนต์ที่ได้เป็น VVI 2O แล้วนะคะเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันจะช่วยในส่วนของเรื่องประหยัดน้ำมันนะคะในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็ถูกตกแต่งออกแบบดีไซน์ไปในส่วนของเล่นได้สีส้มแบบนี้นะคะคล้ายๆรังผึ้งนะคะสภาพเบาะนะคะใหม่มากๆไม่มีรอยฉีกขาดไม่มียุบตัวนะคะสภาพการใช้งานต่างๆเดี๋ยวเรามีการสปาให้อีกและในส่วนของด้านในตัวรถนะคะเรามีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเพดานหลังคาคือสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะที่พิงแขนมีส่วนของที่ใส่ของสัมภาระต่างๆได้อีกด้วยนะคะตัวคันนี้บอกเลยว่านะคะตรงลิ้นชักเนี่ยเขามีในส่วนของคู่มือต่างๆมาให้ครบและมีส่วนของตัวสำเนาแนบมากับรถด้วยนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าสุดๆนะสำหรับคันนี้นะ มาดูกันในส่วนของเบาะ ผู้โดยสารกันแล้วเดี๋ยวดูเบาะคนขับกันบ้างนะคะเบาะไม่มีรอยฉีกขาดรอยเลอะเทอะเปื้อนเลยไม่มียุบตัวด้วยนะคะให้ดูกันแบบนี้ทุกซอกทุกมุมนะคะดูน็อตซอกประตูด้วยนะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพาชมต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ บอกเลยว่าไปกันรวดเร็วอย่างต่อเนื่องแต่ได้เห็นทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวนะภายในค่อนข้างกว้างขวางนะคะสำหรับ Vios นะคะรถตอบโจทย์มากสำหรับลูกค้าที่มีรถไว้ใช้งานเดินทางต่างจังหวัดเดินทางทำงานปกติชีวิตประจำวันใกล้ไกลเราไปได้หมดเพราะคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะคะ มาเริ่มกันต่อนะคะมีส่วนที่วางแก้วให้1ใบด้านหลังตัวผ้ายางมีมาให้ครบยืดขาได้สุดเบาะนั่งได้ 3-4 ท่านก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะคะที่พิงศีรษะมีมาให้ถึง3ที่เลยทีเดียวสามารถติดตั้งคาร์ซีทสำหรับลูกค้าที่มีบุตรหลานนะคะติดตั้งได้เลยเพื่อความปลอดภัย safety การเดินทางได้นะคะ ให้ดูน็อตซอกประตูกันบ้าง อ่ะเสา B ก็น็อตเดิมไม่มีรอยขยับเลยนะลูกค้าค่ะน็อตเดิมๆจริงๆรูเมคอาร์ตกลมกลิกเลย ให้ดูกันชัดๆนะคะ ดูรอยเมคอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย ให้ดูกันชัดๆทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าซื้อที่เราไม่ผิดหวังนะคะ ได้รถดีๆ รถคัดเกรดสวยนะคะ รถคัดเกรดรถแบบว่าประวัติของการทำงานนะคะ ของจัดซื้อของเราเนี่ยบอกเลยว่ามีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลยนะ ในส่วนนี้เดี๋ยวพาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ อ่ะมาชมกันต่อค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi Duo นะคะ เครื่องยนต์แบบ 4 สูบแถวเรียงนะ บอกเลยว่าน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเลยให้ดูทุกจุดนะคะน็อตไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยน ตัวเมคสีต่างๆ จากโรงงานยังอยู่กันให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ให้ดูกันทั่วทุกมุม แล้วบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แบบแห้งมากๆ ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มตามหัวน็อตแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าใบบัวให้ดูทุกซอกทุกมุมเลย แล้วยังมีในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ การันตีได้เลยว่ารถโครงสร้างเดิมยังอยู่กันให้เห็นชัดๆแบบนี้ แล้วดูตัวเบ้าโช้คนะคะ รอยเมคอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ วันนี้ให้ดูกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะอ่ะให้ดูกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมขนาดไหนนะคะ แบตเตอรี่ก็มีการตรวจเช็คให้คันนี้บอกเลยว่าแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยๆดูน็อตข้างแก้มนะคะน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยทั้งทุกจุดนะตัวโค้ดตัวอะไรต่างๆ จากโรงงานอยู่เลย แล้วดูคานหน้ารถนะคะ บอกเลยว่าตรงดิ่ง ไม่มีคดงอไม่มีผิดรูปนะคะ บอกเลยว่าไม่มีการชนอัดก๊อปปี้ถึงหม้อน้ำถึงเครื่องยนต์ต้องถอดเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะ มาชมกันต่อเลยนะคะ ให้ดูน็อตกันก่อนนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าน็อตเนี่ยไม่มีขยับจริงๆ ลูกค้าดูเหลี่ยมหัวน็อตสินะคะคือแบบมันรอยเหลี่ยมมันยังอยู่ชัดอะลูกค้าแล้วรูรอยเมคอัพนะคะต่างๆเรียงกันสวยๆแบบนี้ แล้วตัวดูแผงควันความร้อน แผงกันความร้อนนะคะ ไม่มีเสื่อมสภาพเลยเดิมๆพร้อมใช้งานเลย ไม่มี ฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะ แล้วดูนะคะในส่วนของซีลคันนี้ก็ซีลเดิมนะคะ เดี๋ยวให้เป็นโฟกัสนิดนึงนะซีลเดิมๆเลยนะคะ กดลงไปจิกลงไปเจอรอยเล็บนะคะรถถ้าทำฝากระโปรงมาแล้วเนี่ยตัวซีลกดไม่ลงแน่ค่ะ เพราะว่าตัวซีลถ้ามันโดนสีโดนแลกเกอร์เนี่ยบอกเลยว่าแข็งอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้จิกลงเห็นรอยเล็บเลยนะคะ อ่ะนะสำหรับสติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วที่สำคัญค่ะ ตัวปั๊มโตโยต้านะคะ การันตีได้ว่าเป็นฝากระโปรงเดิม อยู่กันให้เห็นชัดๆ คมกริบเลยแบบนี้นะคะ ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่ารถเราเนี่ยคัดรถสวยๆเข้ามาให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่มีการย้อมแมวการนำรถที่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Vios 1.5J นะคะคันนี้ปี 2017 นะคะ เพชรยนต์นำเข้ามาจัดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 57,000ขออภัยค่ะ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วบอกเลยว่าโฉม Minor Change เนี่ยเข้ามากี่คันกี่คันก็หมดนะคะลูกค้านะคะ ต้องรีบเลยติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เบอร์ที่ติดต่อได้จะเป็น 0902469680 เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะคะทักเข้ามาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย อยากมีรถใช้ไม่ต้องเกรงใจทักเข้ามาปรึกษาเลยยินดีสู้ทุกคันดันทุกเคสให้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วตอนนี้ทางเรานะคะมีโปรโมชั่นจองรถออกรถวันนี้นะบริการส่งรถฟรีโดยรถสไลด์นะคะ ทั่วประเทศเลย หมดเขตวันที่ 12 เมษายนนี้นะคะ ลูกค้าอยากมีรถใช้กลับต่างจังหวัดกลับไปหาคนที่รักครอบครัวนะห้ามพลาดเลยติดต่อเข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของใบบัวแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลย เพื่อรับชมการแจ้งเตือนรีวิวในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ